ธุอุกาสะภูมิสะพุเทมิอุกาสะภูมิสะพุเทมิ
จำยายคนภาษาคนเจ็บภาษา
คุณพ่อคุณแม่สวมลายมงคล มกนะมกนะมกนะ เรื่องมกนอกนอกคนมกนะ มกนะ ว่าว่าเออเออตาม อ่ะต่อไปก็ เชิญพยายแจม เชิญให้คู่บ่าวสาวก่อน อ่ะไปเลยแล้วเลย ยกนั้น อ่ะกดกระนั้นเอาบัตรบัตรรองให้ไปเลยไปจะขึ้นไปดอง อ่า อ่าต่อไปก็นี่เจ้าบ่าวเขา วางสินสอดเท่าไหร่ ฮะ ห้าแสนอ้าวผู้ใหญ่นับตัวเองก่อน อ่า พันหนึ่งจะถึงหก ทองเท่าไหร่ อ่าทองสิบบาทแล้วถึงหนึ่งนะ เอานี่มาทองให้กับพ่อเจ้าสาวเออ
หนึ่งแสนสองแสนสามแสนบอกกันเลยกินอะไรเฮ้ย
นับเลยนะนับแล้วก้มดินเลยก้มเลย
คุยดู
นับไป เออ เออได้เลยได้เลยเออ ไป
เออบางเต้ไปเชิญ
ไป อยากจะพร้อมแล้วนะ
เออ
พร้อมมานี่นี่ นี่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 กองเลยกองเออ
โอ้นี่ได้หอมหน่อยช่วยจิตใจแล้ว
อันนี้กุญแจแล้วนี่กุญแจเปิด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 ขันเงิน
อ๋อนี่กุญแจกุญแจเปิดเลย
อ่านี่กุญแจเปิดขันเงินเออ ได้ไปแล้วเออ แล้วนับไปแล้วตายแล้วอันแม่เรา
อันแม่เราดู
ไปแล้วบอสบอยบอยเป็นนู้น
อันแม่เราดู
คนจะไปรวมนู้น
เอาซอยซอย
อ่ะซอยโต๊ะนะเออ มือมาเดินตายจะพูดจะที ฮะ พี่หอยพี่หอยก็เลยเต้เปิดโต๊ะอ่ะอ่า เนี่ยคือ โต๊ะหอยมัน อ่าโต๊ะหอยกินพี่หอยเลยอ่า
ต่างหากโยนเอาครบไง
โอ้ยแรงหน่อยจะมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่า
ใหญ่ห้าบาท ห้าบาท เย็นห้าบาท เออทองห้าบาท เงินห้าแสน
เงินห้าแสน
เฮ้ยไอ้ปีหกแสนมาเฮ้ย
เออ ทองห้าบาท อ่าจิ๊บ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 ก่อนอ่า
โอ้ยปิ้งแน่อ้อย
อ่าพอจุดไปลองให้
อ้อยปิ้งใบดองแน่อ้อยอาด้านนำเกีย
แม่พี่ กองเชียร์แน่
ลีโจกน้อง ไงเกียลีเนาะ เพื่อน เพื่อน โมนี่สตางค์นี่เจ้าน้องนี่ เอาไว้ไอ้กี้เราล้อไป อ้อยกิลี่อ้อยกิลี่กองกองนี่ขนองกองนี่มันกอง ว่ากระโบนเหี้ยเด้อ โอ้ยใหญ่ตาเปลือยตามอนดีลงปรับบัตรเลย อ่าแต่เพื่อนยี่เจ้าขนองเลย ลีโยลีโย อีปอดเนี่ยลี อีปอดลีจนถึงมัน จะเปลือยเกินจะเด้อยกเปีย เนี่ยเนี่ยอาจารย์กินทุกเด้อ อ่าอนุอนุอนุกุญแจใครจะได้ เออ เนี่ยเป็นกุญแจเขา เอาทีนี้ก็เก็บ
คืออะไรอ่ะ
เจ็บเตียบแต่แต่มุด
มาคอยจุดไปลองให้ลูก จุดไปให้ลูกไปน้ำจะมา จะมาแพ้ น้องน้องน้อง
เพื่อนจะมาเพื่อนแกจ้ามา
คา สัพเพคาเมจารูเประเทจันทลิเก วิมาเนติเปรัตเทจคาเมตโรนาคาเม เคหวัตุมิกิเตภมาชยันโต ชาลัทธเทวาชลัทลาวิสเมยกคันตกาสมกาโลยัมปทันตาสาติเทนาโสอุปนังพระพรหมเทวตาสุปโตปัญจปะธรรมานังทิโรเมปเทวันจะเทวันทังสีนังสรังกุศลมณีธรรม
เป็นยังไงปุ๊ สวยไหมที่นู่นก็ทำยังไงที่นู่นก็ได้ทำอย่างนี้บอก
สองวันดี เมื่อเศรษฐีอมุตตาโตผู้ขาจะได้ประกอบพิธีมงคลสมรส ให้แก่ระวังคุณแสงเดือน บุญยงกับคุณริชาติ กับคุณรีชาติเล็ก ขอ ท่านขอให้ท่านทั้งสองทาขอให้ท่านทั้งสองจงมีมันขวัญยืนถือเท้ายอดทองถือไม่ตามบองยอดเพชร ตราต่อเท้าสิ้นสุดวัฏการเธอนิพพานาเปียวโสตาสุปิโตภควารัง
อันนี้คือขนมจีนกี่กิโลวันนี้
สามสิบค่ะ
ขนมจีนสามสิบโลแล้วก็แกงอีกสี่อย่างห้าอย่าง
ค่ะ ลาบด้วยค่ะ
มีลาบด้วยอืม
มีลาบมียำ
โกตาตสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขิโนโย มโนกัมมังปณิติเตปทักขินาทักขินานิกัตตวานลพันตเถป
ทำไมเขาต้องถือไอ้เนี่ยด้วยพี่เสือ
ไม่รู้
ทักขิเนปิเสเกปพุทธานังอคปปโมทาติ
เราก็ไม่ไม่ได้อยู่บ้าน <laughs> ไม่ค่อยรู้วัฒนธรรม
บ้านหนูเขาไม่ได้มีถือเกลียวนะ
ทุนัคตังสุมังคลังสุปะพาตังทุติตังสุขโนสุมุตโตจติตังพระมจาเร
หนูก็ยังงงอยู่
โสปตกินังตะกินังกายกัมมังวาจากัมมังตะกินังตะกินังตะกินังมโนกัมมังปณิติเตตะกินาตะกินานิกัตตวานลพันต
นี่นะฮะ
เทปตะกิเนภิเสเกสุปพุทธานังทัพโตปโมทาติสุนคตังสุมังคลังสุปะพาตัง
รั้วบ้านก็ติดกันเลยนะฮะ โอเคนะคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปครับ
ทุติตังสุขโนสุมุตโต